nbt News ช่วงนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นเรื่องน่ายินดีของคนไทยทั้งประเทศนะคะ อย่างที่เราคุยกันไปมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เรื่องของโนราหรือว่ามโนรา ศิลปะการแสดงพื้นบ้านในภาคใต้ของไทยเนี่ยตอนนี้ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนนะคะ ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทยชนิดที่สามแล้ว ต่อจากโขนแล้วก็นวดไทย
อ๋อ ครับ
ที่เราได้ขึ้นไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันคือความภาคภูมิใจจริงๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะหลงหลงลืมไปแล้วก็มีไปดูภาพกันหน่อยนะคะ
ใช่
ถึงความงดงามจริงๆของศิลปะไทยค่ะ เนี่ยค่ะ
อืม
นี่คือที่สุดจริงๆนะคะ
ครับ คือไม่ใช่แค่รำอย่างเดียวนะ ต้องมีลีลาโชว์เนี่ยครับความอ่อนช้อยของ
เออเนี่ย ใช่ค่ะ
ความอ่อนของตัวด้วยอะนะ
ใช่ คือแบบมีทั้งความสวยงามอ่อนช้อยแต่ทรงพลังอ่ะ
ใช่
อ๋อนะคะ
ใช่ครับ
มีทั้งความแข็งแรงความสมดุลนี่คือของของนักแสดงเนี่ยของผู้ร่ายรำ
อืม
วันนี้เราก็ได้เห็นการแสดงชิ้นนี้เนี่ยมาอยู่ในช่วงของการเปิดงานการจัดงานฉลองเนี่ยค่ะที่โนราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งงานนี้กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นนะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณอิทธิพลคุณปลื้มเองบอกว่าโนราได้รับการขึ้นทะเบียนเพราะว่าเสน่ห์ของศิลปะการแสดงจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องบรรยายไม่ต้องพูดเลยเพราะจากที่เราได้เห็นได้สัมผัสเนี่ยนะคะ
อืม ใช่ครับ
อย่างที่เห็นกันไปคือความอ่อนอ่อนช้อยทรงพลังคือทุกอย่างเนี่ยมาสะท้อนถึงเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ ที่เราสืบทอดกันมายาวนานนะคะทำให้โนรานั้นถือว่ามีคุณสมบัติครบตามหลักเกณฑ์ของมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ตามที่ระบุไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุขปาฐะหรือว่าเหมือนการบอกเล่ากันมาปากต่อปากไม่ได้มีเรื่องของการแบบ
อ๋อ
เป็นลายลักษณ์อักษรน่ะแต่เราสืบทอดกันมาปากต่อปากบอกกันมาเรื่องของศิลปะการแสดงการปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาลรวมถึงงานช่างฝีมือดั้งเดิมเนี่ยค่ะมันเข้าหลักเกณฑ์ทั้งหมดนะคะ
ครับ อืม อืม
หลังจากนี้ค่ะกระทรวงก็จะมีแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนวัฒนธรรมโนรา รวมไปถึงได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินโนราในฐานะศิลปินแห่งชาติและสนับสนุนให้มีการจัดตั้งสหพันธ์สมาคมโนราแห่งประเทศไทยเพื่อถ่ายทอดการแสดงโนราให้แก่เยาวชนพร้อมทั้งสนับสนุนทุนการศึกษาวิจัยและจัดให้มีเวทีการแสดงโนราในระดับท้องถิ่นระดับชาติแล้วก็นานาชาติเพื่อให้ชาวไทยได้ภาคภูมิใจและตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของโนราด้วยค่ะ
โนราเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นที่นิยมในพื้นที่ภาคใต้ที่สืบทอดมายาวนานตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า แล้วนะครับ มีรากฐานมาจากความเชื่อและพิธีกรรมของชุมชนที่ให้ความเคารพต่อบรรพบุรุษ มีการร่ายรำที่ทรงพลังงดงาม ควบคู่ไปกับการขับร้องบทภาษาถิ่นใต้ มีดนตรีประกอบที่ให้ทำนองเร้าใจ ปัจจุบันนั้นคณะโนราอาชีพในประเทศไทยมีอยู่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด คณะโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กระจุกตัวอยู่รอบลุ่มแม่น้ำขออภัยครับ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับ
โนราเนี่ยนะคะถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทยรายที่สามนะคะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต่อจากโขนที่ได้ขึ้นทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีนวดไทยที่ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในอนาคตกระทรวงวัฒนธรรมก็มีแผนที่จะนำเสนอมรดกทางวัฒนธรรมอีกหลายรายการนะคะในรายการประเพณีสงกรานต์แล้วก็เมนูอาหารอย่างต้มยำกุ้งด้วยนะคะ
โอ้ ต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดีชื่นชอบทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ